ทักขิณัสมิงทิสาบาเกสันติเดวามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ปัจฉิมัสมิงทิสาบาเกสันตินาคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อุตราสมิงทิสาบาเกสันติยคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ปุราติเมนะตตลาโตตากิเนนะวิลุลโก ปัจฉิเมนะวิรูปะโกกุเวโลอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาโลกบาลายสัสสิโน เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อากาสถาจะภุมาตาเดวานาคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อิทิมันโตจะเยเดวาวสันตาอิทาสาสเน เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา สัพพิติโยวาชันตุโสโกโลโควินัสตุ มาเตภวันวันตลายาสุขีดีคายุโกภวา อภิวาทานาสีลิสะนิจังวุดาปจายโน จตาโลดามาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาตานาติยสุตังนิธิตัง
เดี๋ยววันนี้เป็นไงเรื่องการปฏิบัติ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ว่างเปล่า
อ๋อ อ้าว
เพียงแต่โยมมีคำเป็นข้อสงสัยที่มาหลายวันแล้วอะค่ะแต่โยมไม่ได้ถาม แล้ว พระอาจารย์พูดว่า ต้องมีอินทรีย์สังวรถึงจะเป็นนามเห็นนามได้ยินเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะโยมยังไม่เคลียร์
เกิดจากอินทรีย์สังวรนั่นแหละ อินทรีย์สังวรคือ จักขุนทรีย์ไง
อาจจะเป็นสีโสติสีฆานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์
โสตินทรีย์ นั่นแหละ อินทรีย์คือจักษุอินทรีย์คือโสตะ นั่นแหละเรียกว่าอินทรีย์สังวร เป็นเรื่องของศีลนะ แต่ตอนแรกๆมันจะมีปาฏิโมกข์สังวร ปิดกั้น ที่ วิสุทธิมรรคอัด ใน ปรมัตถมัญยุสาวิสุทธิมรรคอัน อุปมาว่า ปาติโมกข์สังวรศีลเหมือนกับชาวนาที่เขาทำปลูกข้าวกล้าแล้วก็ไม่ล้อมรั้ววัวไฟก็เข้าไปเหยียบย่ำไปกินได้
ค่ะ
ส่วนอินทรีย์สังวรเนี่ยเหมือนปลูกข้าวกล้าแล้วก็ล้อมรั้ว วัวไฟก็เข้าไปกินไปย่ำไม่ได้ ใช่ไหม อินทรีย์สังวรศีลตัวเนี้ยมันเป็นปัจจัยให้เกิดความ รู้สึกตัวที่รู้เป็นนามเห็นนามได้ยินนั่นแหละ ตัวนั้นนะถ้าจะว่าไปเรื่องการปฏิบัติเป็นตัวนั้น
อืม อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้มันยังไม่พร้อมมันก็ไม่มี มันจะมีแต่ปาติโมกข์สังวรศีล
แล้วได้ยังไงเราถึงจะรู้ว่าเออเรามีอินทรีย์สังวรอินทรีย์สังวรหน้าตามเป็นยังไงอะ
อ๋อตัวนี้ก็คือ มันก็รู้ทาง ยกเว้นทาง ตาทางหูนั่นแหละ มันจะรู้สึกตัวที่รูปที่ยืนเดินนั่งนอน ตรงนี้จะมีปาติโมกข์สังวรศีล ส่วนอินทรีย์สังวรศีลมันก็นามเห็นนามได้ยิน แค่นั้นแหละ
อ๋อมองอะไรก็คือเป็นนามเห็นนามได้ยินหมดเลยเหรอคะได้ยินเสียงก็จะเป็นนามได้ยินไหมไม่
ตรงนี้ก็จะคุ้นเคยก็จะชำนาญจาก ปาติโมกข์สังวรศีลแล้ว
อ๋อค่ะคือ
นะ เรื่องนามรูปอะไรต่างๆเขาก็ชำนาญแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต่อมานามเห็นนามได้ยินเขาก็มีแต่เขาไม่ได้เกิดบ่อยหรอก เกิดเป็นบางครั้งบางโอกาสที่เขาพร้อม
อ๋อค่ะอ๋อ
เขาไม่ได้มีตลอดเหมือนปาติโมกข์สังวรศีลนี่หรอก อันนี้ก็พอเรามาใส่ใจความรู้สึกตัว อันเนี้ยพอเสียงมาปั๊บนู่นเขาก็ไปที่เสียงนะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างให้เห็น
ค่ะ
แต่ความรู้สึกที่ได้ยินอ่ะ ตรงนั้นแหละคืออินทรีย์สังวรศีลนะ แต่ถ้าได้ยินเฉยๆอย่างเงี้ย มันยังทีมันยังเป็น เราได้ยินอยู่ นะ
โอ้แสดงว่าเสียงมาปุ๊บ ต้องเป็นนามได้ยินทันทีถึงจะเป็นอินทรีย์สังวรใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะมา
อ๋อ
ต้องไปเห็นแล้วมันเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ เพราะถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวมันไปปรุงแต่ง
อ๋อค่ะ
ไปสร้างภาพไปทำนู่นนี่นั่นแล้วมันไม่ได้เจอของจริงหรอก
อ๋อ
เพราะอาตมาเคยเป็น
ไวสร้างไม่ไหวมันไวมากมันคงสร้างไม่ทันนะ
อันนี้ก็แค่ปาติโมกข์สังวรศีลก่อน
อ่า
สำรวมทางกายทางวาจาอะไรนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกตัวก็มารู้รูปอะไรยืนเดินนั่งนอนนี่แหละ
อืม
เนี่ยตรงนี้ต้องมีพื้นฐานตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วพอมีอินทรีย์สังวรศีลเนี่ยมันคุมไปถึงไอ้ปาติโมกข์สังวรศีลตัวนี้ด้วย
อ๋อ
มันเหมือนข้าวกล้าที่ล้อมรั้วไว้แล้วอ่ะวัวควายมันก็ไม่เข้าไปกิน หมายถึงเวลาที่มีความรู้สึกตัวที่ไปรู้นามเห็นนามได้ยินอ่ะ กิเลสตัวนั้นมันก็ไม่เข้ามาอาศัย แต่ว่าปาติโมกข์สังวรศีลเนี่ยมันยังมีกิเลสเข้ามาอาศัยได้อยู่
ค่ะ
เหมือนกับข้าวกล้าที่ปลูกไว้แล้วก็ยังไม่ล้อมรั้ววัวไฟเข้าไปกินได้นั่นแหละ เห็นไหมฮะ บางทีเนี่ยก็มีความรู้สึกตัวในรูปที่ยืนเดินนั่งนอน
ค่ะ
บางทีก็มีเรายืนเดินนั่งนอน
ค่ะค่ะ
อย่างนี้แหละเนี่ย มันยัง สลับกันอยู่ แต่ต่อมาพอมันมีความรู้สึกตัว บ่อยๆขึ้นนะ
ค่ะ
และเรื่องนามเห็นนามได้ยินเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อ
อันนี้เนี่ยเพราะมันมีปาติโมกข์สังวรศีลเนี่ยเป็นปัจจัยอยู่เป็นพื้นฐาน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอินทรีย์สังวรศีลมันก็มา
อืม ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจจะดู จะรู้จะกำหนด นามเห็นนามได้ยินนะ มันก็ไม่ได้มัน คือเราตั้งใจจะไปดูจะไปรู้จะไปเพ่งจะไปจ้องอะไรก็มัน แต่ถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อมอ่ะความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวที่มารู้รูปนะรู้นามอะไรบ่อยๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพอมันมาพร้อมปั๊บอ่ะ มันเหมือนไม่ได้ตั้งใจอ่ะพอเสียงมาปรากฏปั๊บมันก็ได้ยินมันก็ความรู้สึกเป็นนามได้ยินมันก็ปรากฏเลย
อืมอืม
แต่ตอนแรกมันจะรู้แต่เสียงก่อน
ค่ะ
แล้วก็รู้ความรู้สึกที่ได้ยิน
อ๋อโอเคเข้าใจอันนี้
นั่นแหละอย่างนั้นก่อนแล้วก็ความรู้สึกที่ได้ยินนั่นแหละคือเป็นนาม
ค่ะ
เสียงก็เป็นรูป
ค่ะ
อย่างนั้นแหละก็เรียนรู้อย่างนี้แหละ แล้วก็นามทางตา
อ๋อ
ที่เห็นจากวิญญาณก็เป็นนาม นามที่เห็น แล้วก็รูปอารมณ์ก็เป็นอารมณ์ ก็มีสองอย่างนี้แหละ
อืม
ก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกที่ได้ยินใส่ใจที่ความรู้สึกที่เห็น
อืม
อย่างนี้แหละเนี่ย นามเห็นนามได้ยินเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อค่ะ
อันนี้ซ้อมไว้ก่อน
อ๋อค่ะค่ะ
ยังไม่ต้องไปทำอะไรก็มาหรอก
ค่ะค่ะอ๋อ อ๋อ
เพราะถ้าทำอะไรก็มันก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันละเอียดอ่อน มันรู้ได้ยาก นะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าความรู้สึกตัวที่มารู้รูปยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยอย่างเงี้ย และไอ้ตัวอยากรู้อยากเห็นอยากอะไรนี่อีกตัณหาตัวเนี้ยมันคอยไปจัดแจง พอฟังปั๊บมันก็แปลงข้อมูลแล้วเดี๋ยวต้องดูอย่างนั้นต้องรู้อย่างนี้ ไอ้ตัวเนี้ยไปจัดมาแล้วมันจะไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องเรียนรู้กับมัน
ค่ะ
รู้แบบไม่ตั้งใจ
ค่ะอ๋อ
นะแต่เราเรียนรู้ไว้แล้วเนี่ยคืออย่างนี้อย่างนี้คือนามเห็นนะอย่างนี้คือนามได้ยินนะใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืม
แล้วไปเห็นไปได้ยินแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ ว่าอาตมาเคยถามโยมอาจารย์ปานี เนี่ยเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัวเรื่องนามเห็นนามได้ยินอะไรพวกนี้แหละ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องเกิดเรื่องดับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
โยมอาจารย์ปานีบอกท่านไปเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวมันเล่าให้ฉันฟัง อย่างนั้นนะฮะเป็นอย่างนั้นนะเพราะเล่าไปก่อนบอกไปก่อนเดี๋ยวมันไปจัดแจงไปอย่างนั้นนะ
อืม
อย่างนี้นะ ไปเรียนรู้เอง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวบอกให้ นะ หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะเพราะมันรู้ได้ยาก
ค่ะ
อินทรีย์สังวรตัวเนี้ย
โยม อ่า
นะ
เราโยมแค่สงสัยโยมรู้ว่ายังฝึกไม่ถึงขั้นนั้นแต่ ที่พระอาจารย์พูดมาอ๋อโยมเข้าใจ
ก็นั่นแหละความรู้สึกที่เห็นที่ได้ยินนั่นแหละตัวนั้นแหละเป็นนาม มาใส่ใจความรู้สึกตรงนั้น ไปเรียนรู้เอง
ค่ะไปเรียนรู้เอง
<laughs> สาธุ